สิบ เรื่องน่าทึ่งเกี่ยวกับโลกของเรา ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลก Earth Day โดยองค์การสหประชาชาติเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ประชาชนราว ยี่สิบ ล้านคนร่วมเดินขบวนตามท้องถนนของเมืองใหญ่ทั่วสหรัฐเพื่อประท้วงการทำลายสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ บี บี ซี ชวนอ่านข้อเท็จจริงอันน่าทึ่งเกี่ยวกับโลกที่เป็นบ้านของพวกเรา หนึ่ง โลกไม่ใช่ทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ แม้เราจะคุ้นตากับภาพของโลกที่เป็นดาวเคราะห์ทรงกลมสมบูรณ์แบบแต่ในความเป็นจริงแล้วโลกมีลักษณะแบบราบที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ดังนั้นรูปทรงรีจึงเป็นคำที่แม่นยำกว่าที่จะใช้บรรยายรูปทรงของโลก เช่นเดียวกับดาวเคราะห์ดวงอื่นผลจากแรงโน้มถ่วง gravitation และแรงหนีศูนย์กลาง centrifugal force ซึ่งเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองทำให้ขั้วโลกมีลักษณะแบนราบ และเส้นศูนย์สูตรขยายกว้างออกไปด้วยเหตุนี้เส้นผ่านศูนย์กลางของโลกที่เส้นศูนย์สูตรจึงยาวกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางจากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ถึง สี่สิบสาม กิโลเมตร สอง กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกปกคลุมด้วยน้ำ น้ำที่ปรากฏบนโลกอยู่ในรูปของทั้งของแข็งของเหลวและก๊าซ ยิ่งไปกว่านั้นน้ำยังปกคลุมพื้นที่เกือบหนึ่งในสี่ของพื้นผิวโลกโดยอยู่ในรูปของธารน้ำแข็งหนองน้ำทะเลสาบแม่น้ำทะเลและมหาสมุทร ราว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำบนโลกเป็นน้ำเค็มในมหาสมุทร สาม อวกาศเริ่มต้นจากประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเหนือโลก ขอบเขตที่แบ่งระหว่างชั้นบรรยากาศโลกกับห้วงอวกาศเรียกว่าเส้นคาเมน คาเมนไลน์ ซึ่งอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเหนือระดับน้ำทะเล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลบรรยากาศโลกอยู่ในระยะความสูง สิบเอ็ด กิโลเมตรแรกเหนือผิวน้ำทะเล สี่ โลกมีแกนกลางเป็นเหล็ก การที่โลกของเราไม่ได้มีลักษณะเป็นทรงกลมสมบูรณ์แบบอีกทั้งไม่ได้มีมวลกระจายเป็นเนื้อเดียวเท่ากันอย่างสมบูรณ์ส่งผลให้พลังของสนามโน้มถ่วงแตกต่างกันไปในแต่ละจุด ยกตัวอย่างเช่นหากเราเคลื่อนที่จากเส้นศูนย์สูตรไปสู่ขั้วโลกความเข้มข้นของสนามโน้มถ่วงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทว่าความแตกต่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สัมผัสรับรู้ไม่ได้ ห้า โลกเป็นดาวเคราะห์เดียวที่ทราบว่ามีสิ่งมีชีวิต โลกเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวในจักรวาลที่เราสามารถยืนยันได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ปัจจุบันมีสัตว์โลกที่ได้รับการจัดหมวดหมู่อยู่ราว หนึ่งจุดสอง ล้านชนิดพันธุ์ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่เป็นสัดส่วนเพียงเล็กน้อยของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยอยู่บนโลก ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าโลกน่าจะมีสัตว์ทั้งหมดราว แปดจุดเจ็ด ล้านชนิดพันธุ์ โลกก่อกำเนิดขึ้นเมื่อราว สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน และสมบัติทางกายภาพของโลกลักษณะทางธรณีวิทยา และการโคจรของโลกเอื้ออำนวยให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตมายาวนานหลายล้านปีแล้ว หก แรงโน้มถ่วงไม่ได้เท่ากันทุกแห่งในโลก การที่โลกของเราไม่ได้มีลักษณะเป็นทรงกลมสมบูรณ์แบบ อีกทั้งไม่ได้มีมวลกระจายเป็นเนื้อเดียวเท่ากันอย่างสมบูรณ์ ส่งผลให้พลังของสนามโน้มถ่วงแตกต่างกันไปในแต่ละจุด
หิมะ
ยกตัวอย่างเช่นหากเราเคลื่อนที่จากเส้นศูนย์สูตรไปสู่ขั้วโลก ความเข้มข้นของสนามโน้มถ่วงจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ทว่าความแตกต่างนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สัมผัสรับรู้ไม่ได้ เจ็ด โลกเป็นดาวเคราะห์สุดขั้ว โลกของเราเต็มไปด้วยความแตกต่างอย่างสุดขั้ว ความหลากหลายของพื้นที่ภูมิศาสตร์ และสภาพภูมิอากาศ ทำให้ในแต่ละภูมิภาคจะมีลักษณะเฉพาะของตัวเอง ยกตัวอย่างสถานที่อากาศร้อนที่สุดในโลกที่มีอยู่ด้วยกันหลายแห่ง แต่จุดที่มีอุณหภูมิสูงสุดที่มีการบันทึกไว้คือ หุบเขามรณะ เดธแวลลี ซึ่งเป็นทะเลทรายอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐ บริเวณเขตแดนระหว่างรัฐแคลิฟอร์เนียกับรัฐเนวาดา โดยเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม วัดอุณหภูมิที่นี่ได้ ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนสถานที่สุดขั้วอีกแห่งคือ ทวีปแอนตาร์กติกา ในเขตขั้วโลกใต้ ซึ่งเคยมีการวัดอุณหภูมิที่สถานีวิจัยวอสตอก วอสต็อกสเตชัน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ได้ต่ำถึง ลบแปดสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส แปด โครงสร้างสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แนวปะการังเกรทแบริเออร์รีฟ บริเวณนอกชายฝั่งประเทศออสเตรเลียคือโครงสร้างที่ก่อตัวจากสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ความยิ่งใหญ่ของแนวปะการังแห่งนี้สามารถมองเห็นได้จากห้วงอวกาศ โดยครอบคลุมพื้นที่กว่า สองพัน กิโลเมตร และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายพันชนิดพันธุ์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เกรทแบริเออร์รีฟ ได้รับการประกาศให้เป็นแหล่งมรดกโลกจากองค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาติหรือ ยูเนสโก เก้า โลกเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่ยังมีการแปรสันฐานแผ่นธรณีภาค การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกทำให้พื้นผิวโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปรากฏการณ์นี้ยังส่งผลให้เกิดการก่อตัวของภูเขาแผ่นดินไหวและภูเขาไฟ วงจรการแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกเหล่านี้ยังมีบทบาทสำคัญต่อการควบคุมอุณหภูมิโลก เพราะช่วยในการดูดซับก๊าซเรือนกระจก เช่นคาร์บอนไดออกไซด์ อันเป็นผลมาจากการเกิดใหม่อย่างต่อเนื่องของพื้นมหาสมุทร สิบ โลกมีเกราะป้องกัน สนามแม่เหล็กโลกทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันอันตรายจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ สนามแม่เหล็กแผ่ขยายออกจากแก่นโลกไปยังขอบเขตที่บรรจบกับลมสุริยะ คุณสมบัติหนึ่งของสนามแม่เหล็กโลก คือการช่วยสัตว์บางชนิดในการนำทาง และช่วยนำทางมนุษย์ได้เช่นกันเวลาที่เราใช้เข็มทิศ